มา
เข้าไปแล้วไงเห็ดไข่
มันอยู่ไหน อันนี้เหรอ
อืม
ตอนไหนอ่ะ
สองดอกแล้วนั่น
ไหน
มือหยิบเอา
อ่าเห็นแล้ว
อืม
อ้าวสอนหน่อยเลยใช่ไหม
ใช่ลูก เรียกว่าเห็ดนุ้ยสามดอกเลย เรียกว่าเห็ดก้นครกลูก
นี่แปด
อืม
อืม อ่ะ
เรียกเห็ดเห็ดก้นครก นี่
ถ้าเป็นเห็ดยานล่ะ
มันจะมียางลูก
เออมันมันจะเป็นแบบไหน
มันก็จะคล้ายๆกันฮะคล้ายๆกับเห็ดหน้าแร่ลูกแต่ว่าเวลาเราโดนนิดหน่อยยางมันจะออกเลย
ใช่ไหม
ใช่
โดนตอนไหน
หืม
อะ
โดนตรงไหนถ้ามันก็ออกเลยยาง
อะตอนตอนไหน
นี่มันจะเหมือนรูปครกลูกเขาเลยเรียกว่าเห็ดก้นครก
เนี่ย เนี่ยมันมันเดินตอนได้ไหม
ฮะ ได้ลูก
โอเค
เนี่ยนะมันมันมันเหมือน รูปมันเหมือนครกอ่ะก็เลยเรียกว่าเห็ดก้นครก กินได้ ใช่
แค่นี้ใช่ไหมคะ
อืมมาเก็บ
ครับ ค่ะ บ้านนี้เกิดแค่เท่านี้เองเหรอ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
คุณพูดคิดว่าจะงัดเหรอ
อืม
ไม่เห็นอยู่ ฮะ เอาไปเอาไปเอาไป เอาหมดหมดเอาไป
อืม
อืมอืม
อืม
นี่ ทำไมมดมันคือเยอะจังดาวพระ ผ้าอะไรที่ขาวขาว ที่มดมันคาบ
น่าจะเป็นอาหาร
เห็ดมัน
เป็นเห็ดมั้ง
ถ้าเห็ดมัน
ใช่
นี่ได้ละ อืม
อืม
พระน่าจะเป็นเห็ดมันสีขาวขาวอ่ะ
อืม
อืม อาจารย์ยังได้สี่ดาว
ไม่ได้เหยียบ
อืมเอาได้อืม อืมไป
มีอีกไหม หาใส่ตะกร้า
ก็นี่ไงดาวนึง มีไหม
โอ้โห ฮะ
ถ้า
ใส่ตะกร้า
ถ้าพ่อหลับไม่ได้หลับได้บอกพ่อว่าไม่ต้อง เออถ้าไม่บอกว่า ไม่ต้องมาหาตานะไม่เจอดอกนี้เลยใช่ไหม
ใช่ไม่เจอเลย
ถ้าบอกเขียนรอบๆนี้ก็ว่าแต่ไม่เขียนตอนนี้พ่อก็เจอเหรอ
ครับ
อืมไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะเอาเดือสวนไปดีใช่ไหมพ่อ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าถ้าเรา หาตอนนี้ก็หาตอนนี้ อะไรอ่ะ
ขามัน
อืมพ่อ พ่อพอกินได้อยู่ใช่ไหม
กินได้
ไอ้ไอ้ พ่อตัวนี้มันคือพ่อนี้คือตัวอะไร เอาเอาออกไหม
อืม
เอาออกไหมเนี่ย
ไปเก็บเห็ดไปลูก
สีเขียวน่ะ ออกไหม อืมอืม ถ้าดานนี้ไม่สวยเพราะมันมีอันนี้ด้วย คืออะไรอ่ะ
มันเห็ดกินได้ลูกมันก็เลยมีแมง มีแมงคอยแกะกิน
พ่อพ่อกิน
อืมต้องสุกก่อนเอาไปเก็บ
กินกิน ทำไมพ่อไม่ อ่ะ พาไปเดินหนาตามนั้น พาไปเดินหนาตามนั้นสิ
อืม
มันอยู่หน้า
เห็นอยู่ข้างหน้าไหมลูก
มันอยู่หน้าสิ
อืม นั่นนะมัน โยงลงมาก็มี
ฮะ
มันโยงลงมาก็มีหนอน
เต็ม
อืม
เต็มเลยได้ไหม
ครับ กลับเนาะ
กับ
อืม
ป้า ป้าบ้านป้า มันมีลูกน้ำที่มันเก็บรุนแกเอาไว้ด้วย
อืม
คือ ปลาวานออกก้า ค่ะ